สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาต่อกันที่ดาบมังกรหยกปี 2019 ในตอนที่ 6 อดีตของเจียซุนนั้นยังคงสร้างบาดแผลให้กับเขาได้ไม่หมดสิ้น สิ่งนั้นคืออะไรไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อยากจะขอทุกท่านคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เจียซุนออกตามหาอาจารย์ของเขาหลายครั้ง แต่ฝีมือเขานั้นสู้กับอาจารย์ไม่ได้ เขาได้ไปขโมยตำราหมัดเจ็ดทำร้ายของสำนักคงทง เตียชุยสัว บอกว่าหมัดเจ็ดทำร้ายนั้นเป็นวิชาอันตราย ในการฝึกนั้นจะต้องทำร้ายร่างกาย ทำร้ายกำลังภายในของตนเองก่อน จึงจะทำร้ายคนอื่น เตียชุยสัวห้ามไม่ให้เจียซุนฝึกวิชาหมัดเจ็ดทำร้าย แต่เจียซุนนั้นต้องการจะล้างแค้น เขาไม่สามารถหยุดได้ เขายอมที่จะบาดเจ็บ เขาฝึกวิชานั้นไปแล้ว และในตอนนี้วิชานั้นก็กลับมาทำร้ายตัวเขาเองทำให้เขามีอาการบ้าคลั่งในบางครั้งควบคุมตัวเองไม่ได้ เมื่อเจียซุนฝึกวิชาสำเร็จ เขาจึงไปตามหาอาจารย์ของเขาเพื่อล้างแค้น แต่ว่าอาจารย์ของเขานั้นได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่พบแม้แต่เงา เพราะความโกรธเขาจึงต้องฆ่าคน วางเพลิงและทิ้งชื่อของอาจารย์เขาไว้ในที่เกิดเหตุ ฝ่ามืออัศนีบาทเส้งคุณ คือนามของอาจารย์ของเขา เขาต้องการให้ชาวยุทธช่วยตามหาเส้งคุณ จึงต้องใช้วิธีนี้ แต่นั่นทำให้มีผู้บริสุทธิ์มากมายต้องตาย เจียซุนยังเล่าต่อว่า ต่อมาเขาได้พบกับซ่งเอียงเกียศิษย์พี่ใหญ่ของเตียชุยสัวที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งและกำลังจะไปสังหารซ่งเอียงเกียแต่มีหลวงจีนวัดเซาหลินปรากฏตัวออกมา เขาจึงตามหลวงจีนไปแทน และพบกันอยู่ที่ในป่า หลวงจีนถามว่าท่านกำลังจะทำเรื่องราวเช่นเดิมใช่ไหม และบีบให้เส้งคุณออกมาเพื่อแก้แค้นใช่ไหม เขาบอกกับหลวงจีนว่าเรื่องราวที่เขาทำมาทั้งหมดนั้นไม่มีใครรู้ แล้วหลวงจีนรู้ได้อย่างไร หลวงจีนบอกเขาว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เส้งคุณเป็นคนบอกกับหลวงจีนเอง ถึงแม้ว่าเขาจะฝึกวิชาหมัดเจ็ดทำร้ายสำเร็จ วรยุทธ์ของเขานั้นก็ยังห่างชั้นกับเส้งคุณอยู่มาก และเส้งคุณนั้นรู้สึกผิดที่ได้กระทำกับเจียซุน เขาพยายามช่วยเหลือเจียซุนอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการขโมยคัมภีร์วิชาหมัดเจ็ดทำร้าย และไม่อยากทำร้ายเจียซุนอีกด้วย เจียซุนไม่เชื่อในเรื่องราวที่หลวงจีนเล่ามา เขาไม่คิดว่าเส้งคุณจะสำนึกผิด เขาบอกว่าจะฆ่าทุกคนจนกว่าเส้งคุณจะปรากฏตัวออกมา หลวงจีนบอกให้เขาระบายกับหลวงจีนได้ 13 ชีวิตของครอบครัวเจียซุนที่สูญเสียไปนั้นแลกกับ 13 หมัด แต่มันไม่ยุติธรรมแน่นอน หลวงจีนท้าทายเจียซุนว่าหากเขาชนะหลวงจีนได้ 13 หมัด หลวงจีนจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้ และจะให้เส้งคุณออกมาเจอกับเจียซุนแน่นอน เจียซุนพุ่งเข้าโจมตีหลวงจีนทันที แต่ไม่มีทีท่าว่าหลวงจีนจะสะทกสะท้านหรือได้รับบาดเจ็บเลย แต่เป็นตัวเขาเองที่ได้รับบาดเจ็บ เขานั้นน้อยใจในวาสนาของตน ไม่แม้แต่จะแก้แค้นให้ครอบครัวที่ตายไปแล้วอย่างไร้ความยุติธรรมได้ เขาจึงตั้งใจจะปลิดชีพตนเองทิ้งซะ เจียซุนรวบรวมกำลังทั้งหมดไว้ที่หมัด และตั้งใจจะใช้หมัดนั้นเพื่อสังหารตนเอง แต่หลวงจีนรีบเข้าไปขัดขวางไว้ หลวงจีนจึงถูกหมัดนั้นซัดไปเต็มๆเลยบาดเจ็บสาหัส เมื่อเห็นดังนั้น เจียซุนจึงขอให้หลวงจีนบอกให้เส้งคุณออกมา แต่หลวงจีนนั้นโดนเส้งคุณหลอกเช่นกัน หลวงจีนจึงยอมสละชีวิตตนเองแทนเพื่อให้เจียซุนเลิกจองเวรจองกรรมกันต่อไป ไม่อย่างนั้นก็จะกลายเป็นวงเวียนชีวิตที่ต้องแก้แค้นกันไปตลอดเจียซุ่นจึงยอมรับปากและสาบานว่าจะไม่ฆ่าผู้บริสุทธิ์อีกก่อนจะลาโลกไปหลวงจีนได้บอกว่าหากจะต่อสู้กับเส้งคุนได้นั้นต้องใช้ดาบฆ่ามังกรบอกกี้ได้ฟังเรื่องราวก็รู้สึกเศร้าใจมากนั่นทำให้เจียซุ่นรู้สึกผิดอย่างมากกับเรื่องราวที่ผ่านมาและตอนนี้เขาก็พยายามจะไม่ฆ่าผู้บริสุทธิ์และเขาก็ทำได้แต่สิ่งที่เขายังทำไม่ได้ก็คือตามหาความลับของดาบฆ่ามังกรผ่านมาหลายปีที่อยู่บนเกาะนี้เจียซุ่นเขาไม่ได้อยู่ไปวันๆโดยเปล่าประโยชน์เขาเฝ้าสังเกตดินฟ้าอากาศสายน้ำที่ไหลเวียนสายลมเปลี่ยนทิศทางเขาบอกเตียช่วยสัวว่าหากเราต่อแพสำเร็จก่อนที่สายลมจะเปลี่ยนทิศพวกเราอาจจะกลับไปยังแผ่นดินใหญ่ได้ทุกคนเริ่มมีความหวังเจียซุ่นเขารักและเอ็นดูบอกกี้เป็นอย่างมากเขานั้นให้บอกกี้ฝึกวิชาวรยุทธ์อย่างจริงจังและตั้งใจการฝึกฝนนั้นเป็นไปอย่างเข้มงวดเขาลงโทษบอกกี้เสมอเมื่อบอกกี้ไม่ตั้งใจฝึกฝนแต่บอกกี้ก็อดทนและตั้งใจฝึกฝนต่อไปถึงแม้จะเหนื่อยยากเพียงใดบอกกี้ก็เข้าใจในความหวังดีของพ่อบุญธรรมเจียซุนได้เข้ามาบอกข่าวดีกับทุกคนว่าลมเหนือนั้นได้พัดผ่านมาแล้วถึงเวลาแล้วที่จะต้องขึ้นแพกลับแผ่นดินใหญ่และบอกบอกกี้ว่าไม่ให้ไว้ใจใครและไม่ต้องเชื่อฟังคำพูดใครนอกจากพ่อกับแม่ของเขาเพราะคนอื่นๆนั้นไม่ได้หวังดีกับเราเท่าพ่อและแม่เขายังบอกอีกว่าเขานั้นเป็นห่วงเตียช่วยสัวแต่เตียช่วยสัวนั้นไม่ได้กังวลเลยหากทุกๆคนจะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันวันรุ่งขึ้นทุกคนเก็บของขึ้นแพเพื่อจะเดินทางออกจากเกาะไปยังแผ่นดินใหญ่เจียซุนบอกกับบอกกี้ว่านับจากนี้เป็นต้นไปให้เขาทิ้งชื่อเจียบอกกี้ไปเก็บไว้ในความทรงจำแล้วเมื่อไปถึงแผ่นดินใหญ่ให้ใช้ชื่อเตียบอกกี้ตามชื่อพ่อแท้ๆของเขาเขาล่ำลาทุกคนก่อนออกเดินทางเตียช่วยสัวนั้นตกใจเป็นอย่างมากเขาคิดว่าเจียซุนจะเดินทางกลับด้วยกันแต่เจียซุนไม่ได้ไปด้วยเจียซุนไม่อยากทำให้สองผัวเมียและบอกกี้ลำบากในการใช้ชีวิตในยุทธภพและไม่ต้องการอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆกลัวว่ามีคนจะมาแย่งชิงดาบฆ่ามังกรเขาจึงตัดสินใจจะอยู่ทุกคนได้อำลาเจียซุนเพื่อกลับแผ่นดินใหญ่อย่างอาลัยอาวรณ์แต่เมื่อเขาจะอยู่ก็ไม่อยากจะขัดใจหากสวรรค์มีตาพวกเขาคงได้พบเจอกันใหม่แล้วแพก็ลอยห่างเกาะและจากกันไปลมเหนือพัดลงใต้ครึ่งปีและลมใต้พัดขึ้นเหนือครึ่งปีเพราะฉะนั้นพวกเขาจะมาหาเจียซุนตอนไหนก็ได้หากต้องการระหว่างลอยอยู่กลางทะเลนั้นบอกกี้ก็ได้ฝึกฝนวรยุทธ์ไปด้วยพ่อและแม่ของเขาก็ได้คุยกันถึงอนาคตของบอกกี้แม่นางหึงนั้นตั้งใจจะให้บอกกี้ไปร่ำเรียนวรยุทธ์จากลุงและตาของนางส่วนเตียช่วยส่วนนั้นก็อยากให้เขากลับไปอยู่ที่บูตึงเพื่อพบกับอาจารย์ปู่เช่นเดียวกันพ่อและแม่นั้นต้องการให้ลูกปลอดภัยไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ทั้งนั้นเมื่อแพลอยไปสักพักพวกเขาก็ได้พบเข้ากับเรือบนเรือสองลำมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นในระหว่างนั้นพรรคอินทรีฟ้าต่อสู้กับพรรคฝ่ายธรรมะบนเรือแม่นางหึงดีใจที่นางได้พบกับพี่ชายและคนรู้จักอีกครั้งและเช่นเดียวกันเตียช่วยสัวก็ได้พบศิษย์พี่ที่บูตึงแม่นางหึงบอกกับหึงเอียอ้วงพี่ชายของนางว่าเด็กคนนี้คือบอกกี้ลูกชายของนางเขารู้สึกแปลกใจแต่ก็ยินดีและรับหลานของเขาเตียช่วยสัวแนะนำแม่นางหึงให้ศิษย์พี่รองของเขารู้จักตอนนี้ทุกคนเริ่มแปลกใจกับเรื่องราว10 ปีที่ผ่านมาเตียช่วยสัวบอกว่าเขาและนางได้เป็นสามีภรรยากันแล้วและมีลูกชายด้วยกันคือเตียบอกกี้หึงเอียอ้วงบอกกับฝ่ายธรรมะว่าในเมื่อตอนนี้เตียช่วยสัวและแม่นางหึงได้กลับมาแถมยังเป็นสามีภรรยากันแล้วพวกเขานั้นก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในภายภาคหน้าฝ่ายธรรมะก็ไม่จำเป็นต้องมาละลานพรรคอินทรีฟ้าอีกแต่นักพจน์ซีเหวินจือแห่งสำนักคุนลุ้นนั้นไม่ยอมง่ายๆแน่เพราะพรรคมารนั้นเข่นฆ่าศิษย์พี่น้องของเขาไปมากมายเขาจะไม่ลืมความแค้นนี้เขากล่าวว่าแม่นางหึง นั้นเป็นเหมือนปีศาจฆ่าคนตายไปมากมายและยังใช้มารยาหลอกล่อให้เตียช่วยซัวลุ่มหลงนั่นทำให้นางโกรธมากเตียช่วยซัวออกรับแทนแม่นางหึงและตอนนี้นางก็แต่งเข้าสำนักบูตึงแล้วถือเป็นคนพักธรรมะเช่นกันและคนสำนักคุนลุ้นที่โดนสังหารไปนั้นเป็นฝีมือของราชสีห์ขนทองเจียซุ่นในวันที่พรรคอินทรีฟ้าประกาศให้ชาวยุทธมารวมตัวกันเพื่อมาเชยชมดาบฆ่ามังกรที่ผ่านมานานแล้วนักพจน์ซีเหวินจือถามเขากลับไปว่าเจียซุ่นอยู่ที่ไหนแห่งใดแต่เตียช่วยซัวและแม่นางหึงบอกว่าเขาได้ตายไปนานแล้วเพื่อต้องการให้ชาวยุทธนั้นหยุดตามหาเจียซุ่นแต่เตียบอกกี้นั้นด้วยความเป็นเด็กเขาจึงไม่เข้าใจความหมายที่พ่อแม่ของเขาจะสื่อเขาจึงร้องไห้และบอกกับทุกคนว่าเจียซุ่นพ่อบุญธรรมของเขานั้นยังไม่ตายแม่นางหึงจึงได้สั่งสอนลูกชายเตียบอกกี้ไปจึงทำให้ทุกคนรู้ว่าสองสามีภรรยานั้นต้องปิดบังเรื่องราวของเจียซุ่นอยู่เป็นแน่แท้นักพจน์ซีเหวินจือได้สบประมาทเตียช่วยซัวและว่าร้ายเขาแต่งเมียกับหญิงพักมาและยังนับถือเจียซุ่นมารร้ายของยุทธภพเป็นพี่น้องถือว่าตกต่ำที่เข้าข้างฝ่ายอธรรมฮึงเอียอ้วงสวนกับนักพจน์ซีเหวินจือว่าเขานั้นข่มขู่ได้แม้แต่กระทั่งเด็กตัวเล็กๆนับวันจะเสื่อมทรามไปเรื่อยทั้งสองกำลังจะต่อสู้กันแต่ศิษย์น้องของสำนักคุนลุ้นอุ้ยเจ๊กเฉียได้ห้ามนักพจน์ซีเหวินจือไว้ก่อนและขอให้ยูเนยจิวศิษย์พี่รองของสำนักบูตึงเป็นคนตัดสินนางกดดันเขาเพื่อให้เขาวางตัวเป็นกลางและไม่เห็นแก่เรื่องส่วนตัวแต่ยูเนยจิวยังไม่ยอมตัดสินเขาบอกว่าจากนี้อีก3 เดือนจะมีการชุมนุมขึ้นที่สำนักบูตึงเมื่อถึงเวลานั้นจะให้เตียช่วยสัวได้อธิบายความจริงต่อหน้าชาวยุทธทั้งหลายและให้ทุกคนในที่นั่นเป็นคนตัดสินถูกผิดเมื่อเรื่องราวสงบลงแม่นางหึงเอ่ยคำขอโทษลูกของนางนางบอกว่าต้องโกหกเพื่อไม่ให้คนชั่วไปตามจองล้างจองผลาญพ่อบุญธรรมของเขายุทธภพมีคนดีชั่วปะปนกันไปจึงไม่อยากให้ใครรู้ว่าเจียซุ่นพ่อบุญธรรมของเขานั้นยังมีชีวิตอยู่เพื่อให้พ่อบุญธรรมได้ใช้ชีวิตอย่างสงบและมีความสุขเตียบอกกี้ได้เข้าใจเจตนาของพ่อและแม่ของเขายูเนยจิวได้เดินเข้ามาพร้อมเตียช่วยสัวเพื่อคุยเรื่องราวของการทำร้ายศิษย์ลำดับที่3ยูใต้งำเขาถามแม่นางหึงว่าเป็นฝีมือใครนางตอบได้เพียงว่าคนที่ทำร้ายนั้นใช้วิชาของสำนักเส้าหลินหักกระดูกเกือบทั่วทั้งร่างกายแต่ยูเนยจิวนั้นไม่ปักใจเชื่อว่าจะเป็นฝีมือของคนสำนักเส้าหลินเตียช่วยสัวบอกกับศิษย์พี่รองว่าหากนางรู้10 ปีที่ผ่านมานี้นางน่าจะบอกเขาไปนานแล้วยูเนยจิวจึงถามต่อในเรื่องราวของสำนักคุ้มภัยหลงเหมือนที่ถูกฆ่าทั้งหมดซึ่งตอนนั้นเตียช่วยสัวเป็นผู้ที่ถูกชาวยุทธเข้าใจผิดโดยการแอบอ้างของแม่นางหึงในตอนนั้นนางยอมรับว่านางเป็นคนสังหารคนในสำนักคุ้มภัยทั้งหมดเพราะตอนนั้นนางโดนอาวุธลับจากคนที่คิดว่ามาจากเส้าหลินและสำนักคุ้มภัยหลงเหมือนกับเส้าหลินนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันรวมถึงสำนักหลงเหมือนทำภารกิจไม่สำเร็จทำให้ศิษย์ลำดับที่3ยูใต้งำต้องโดนทำร้ายและได้รับบาดเจ็บปางตายที่นางทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนเมื่อความผิดได้ก่อแล้วก็ต้องมีคนรับผิดชอบถึงแม้ว่าเส้าหลินจะเข้าใจว่าคนของบูตึงนั้นเป็นผู้กระทำความผิดแถมแม่นางหึงก็ยังเป็นสะใภ้ของสำนักบูตึงอีกยูเนยจิวจึงจะขอร่วมรับผิดนี้ด้วยเขากำลังจะหาทางออกให้กับปัญหาเรื่องนี้แม่นางหึงต้องการจะยอมรับผิดเองหากเส้าหลินต้องการชำระแค้นก็ให้ไปหานางได้ที่พรรคอินทรีฟ้าแต่เตียช่วยสัวนั้นไม่ต้องการให้เรื่องราวบานปลายเขาพยายามจะปกป้องภรรยาของเขาและสำนักบูตึงนางดูเหมือนจะเข้าใจและขอตัวไปตามหาลูกแล้วเรื่องราวก็จบในตอนที่6 เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตอนที่ 6 ของดาบมังกรหยกปี 2019 เรื่องราวกำลังเข้มข้นพวกเขานั้นจะรู้หรือไม่ว่าใครเป็นคนทำร้ายยูใต้ง้ำศิษย์ลำดับที่ 3 ของบูตึง ในตอนนี้ก็ยังไม่มีเบาะแสของคนคนนั้น อีก 3 เดือนจะถึงวันชุมนุมของชาวยุทธเรื่องราวของเตียชุยซัวและแม่นางหึง เมื่อกลับมายังแผ่นดินใหญ่แล้วจะวุ่นวายแค่ไหน ทุกคนจะให้อภัยพวกเขาได้หรือไม่ อีกอย่างที่ผมสงสัยมากที่สุดก็คือ พวกเขาไปต่อแพกันตอนไหนทำไมผมไม่เห็นฉากนั้นเลยครับหากใครไปหาดูแล้วเจอฉากนั้นก็นำมาบอกกันได้นะครับหากทุกคนคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปกันนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันนะครับ